เพิ่นก็พูดแม่ก็ท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นล่ะ
ได้
โอ้ยเป็นจั่งใดมาอยู่พี่ล่ะจิตใจเนาะเริ่มปกติแล้วบ่อืมอืมๆสู้ๆไปแหล้วน้องเนาะเออก็มีแต่เบิ่งครอบครัวเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งแล้วบาดนี้เด้อนับเป็นอยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
เก้าเสา
โดย
ตู้ปูนได้ซะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แต่แต่เสากับตีนเสาก่อน ยังมีไม้เส้นไม้ขาวไม้คือเนาะอืมครับ
ยังลายอยู่
ยังหลายบ่
โดย
โอ้ยเนาะยังหลายและเสือเพื่อสิแล้วเฮือนหลังหนึ่งเนาะ
โดย
ซื้อไม้นี่ก็บ่ต่ำกว่า20กว่าล้านพี่น้องเนาะอ่าจังสิครบ20กว่าล้าน ค่าสร้างอีกไล่15หรือ20ล้านก็40ล้านแหละค่าหลังคาอีกก็10ล้าน
แม่น
50ล้านบ่ต่ำกว่า50ล้านเนาะ
โดย
ยังบ่ไล่บานประตงประตูพี่น้องเนาะเนาะเราก็ต้องบ่คองบ่คอยเด้อ
โดย
บ่ต้องคอยเด้ยามใดเด้เพิ่นจะมาเฮ็ดเรือนให้บ่ต้องคอยเด้อมีแต่พากันหากินหาอยู่หากินปกติเจ้าหั้นแหละเนาะถ้าว่าเรายังคองคอยบุญวาสนานี่เราสิถ้ามันบ่ได้เราสิเมื่อยเราสิเสียความรู้สึกเนาะอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดช่วยได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วเพิ่นมีเสา มีตีนเสาก็ดีแล้วหั้นนะให้คิดแบบนี้
คันเฮาเงินเฮาเองหาสนียากเด้
อืมเพื่อสิได้เสาเสาหนึ่งก็เสาหนึ่งหกแสนโอ้ยแม่นน้องยายบ่น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอุ้มน้องให้อุ้มน้องพี่น้องเอ้ยเนาะอุ้มน้องมาทางใดเด้เนาะโอ้ยสบายดีน้องยายสบายดีลูกพาน้องมาแต่ไสน่ะ
ซื้อขนม
ฮะ
ซื้อขนม
พาน้องมาแต่ซื้อขนม
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาน้องเก่งเจ้าก็เนาะ
โดย
เออคือจอยคือแห้งดำกว่าเก่าอะบาดนี่นะฮะบ่ตากแดดดูบ่บ่ลูกอาบน้ำแล้วบ่เจ้า
ยังอยู่
ยังอยู่
โดย
อ้าวยามได้สิอาบนี่
จักหน่อยก่อน
จักหน่อยก่อน
โดย
ไปอาบอยู่ไสปกติ
อาบอยู่นำมาดาน
อาบอยู่น้ำบาดาล
โดย
ไกลบ่
บอคุณ
ไปกับไผปกตินะ
ไปกับหมู่
ไปกับหมู่
โดย
บ่ได้พาน้องไปนำบ่
บอ
ไผจะพาน้องไปอาบน้ำฮะ
น้องอ่ แม่นั่นแหละพา
บ่
โดย
เออเจ้าน่ะไปเอากับหมู่บ่
โดย
อืมฝนตกบ่ทางนี้ลูก
ฝนตก
ตกแรงบ่
บ่แห้ง
อ๋อมันแม่นหยังคือเปื้อนแท้นี่
รถบ่าวบ่าวผู้นั้นกันเด้ กันกันกันมาทางนี้หลายคน
บ่
โดย
หลายคนเฮ็ดหยังน่ะยู่รถนี่
โดย
โอ้รถเพิ่นค่าบ่
โดย
โอ้รถอาจารย์ลาวบ่พี่น้องเอ้ย
อืม
รถเบาลาวบ่
อืม
เจ้าบ่ได้ยู่ซอยเลาบ่
ข้อยไปอยู่เวียด
จะไปเวียด
โดย
อ๋อไปฮอดเวียดพู้
โดย
ไปกับไผ
กับเอื้อย
กับเอื้อย
โดย
ไปเฮ็ดหยังไปเวียด
ไปขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้
โดย
ได้เงินจักพันบาดนี้
หมดเอื้อยซื้อ ซื้ออาหาร
อืมขายได้จักพันซื้ออาหารน่ะขายหน่อไม้ได้จักพัน
บอกเอื้อยนี่แหละหาบู
บ่เอื้อยเอาไว้ เจ้าบ่รู้บ่
โดย โดย
ผัดหน่อไม้ไผเป็นคนไปหาซะ
ข้อยข้อยกับเอื้อย
อืมเจ้ากับเอื้อยไป
โดย
อ่าได้เงินมามาซื้อขนมให้ลูกให้น้อง
โดย
อืมอิหยังเลยเนาะเอ้เอาน้องก็เป็นล่ะเจ้าก็เนาะ
โดย
อืมจักหน่อยผู้นี้ใหญ่จักหน่อยน้องในท้องแม่ออกมาอีกบ่
โดย
เออเจ้าอยากได้น้องผู้หญิงหรือผู้ชายบัดนี้
ผู้ชาย
อยากได้ผู้ชายเป็นหยังคือบ่อยากได้ผู้หญิง
โดย ลายเลย
ผู้หญิงหลายแหละ
โดย
จักคนล่ะผู้หญิงน่ะ
สี่แหละ
สี่ล่ะ
โดย
อ๋อผู้ชายเด้บัดนี้
ผู้ชายผู้หนึ่ง
ชายผู้หนึ่ง
โดย
หาคนหนึ่งบ่
อืม
อ้ายน้องเจ้าหาคนบ่
เอื้อย
เอื้อยก็มีบ่
โดย
อืมบ่แม่นเจ็ดคนบ่
เจ็ดคนนั่นแหละ
เออ
แปดคนผู้หนึ่งตายเลย
บ่
โดย
โอ้เลาคือตายเนาะ
โดย
เลาเป็นหยังคือตาย
อืม
หึ
บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกัน
โดย
อ้าวเจ้าบ่เห็นบ่ซั้นตอนน้องเจ้าเสีย
เอย เอื้อย
เอื้อยเจ้าบ่เสียน่ะ
โดย
โอ้เอื้อยเสีย อืมน้องยายพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าแอมอ่อมอืมคิดฮอดน้าบ่าวอยู่บ่น้าบ่าวบ่ได้มาหา
คิดฮอด
แม่นบ่คิดฮอดกัน
แม่นแหละ
บ่แม่นนะตั๋วนะนี่
บ่ได้ตั๋ว
เออน้องยายพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนเด็กน้อยที่ดุหมั่นเนาะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องพี่น้องเอ้ยได้หยังกินแลงมื้อนี้ลูก
บ่ได้กินอิหยัง
บ่ได้กินอิหยังเลย
โดย
ตายข้าวเด้อซะบ่กินบ่
เขายัง
หึ
ยังเหลือแต่ดี
บ่หนักบ่เจ้าเอาน้อง
บ่
บ่หนัก
โดย
เป็นหยังคือบ่หนัก น้องเราบ่หนักบ่
โดย
เออไปไสเอื้อยวายจะอยู่บ่
อยู่
เราอยู่ไสเอื้อยวายเจ้าน่ะ
อยู่พุ่น
เออแล้วนอนกับเจ้าบ่อีวาย
บ่
แม่น
เราอยู่กับไผซะอีวายสบายดีเออเฮ็ดหยังลูกลูก
เมื่อแต่ขายหน่อไม้
มาแต่ขายหน่อไม้
ดู
ได้จักพัน
ได้แปดสิบ
ห่านได้แปดสิบ
โดย
ถามน้องยายบ่ฮู้เพิ่นว่า
อืม
เออ
โอ้โหเงินเวียดเด้
เออเงินเวียดแปดสิบบ่
เงินลาว
โดย
เงินลาวเรารู้
เออเงินเวียดแปดสิบเนี่ยมาได้เงินลาวเท่าใดบัดนี้
สิบพันเฮาเฮาทอนแปดพันเงินลาวเด้แปดสิบได้หรือเจ็ดสิบ
อ๋อแปดแปดสิบพันเงินดง
อืม
มาได้เงินลาวเจ็ดสิบเนาะเฮ้ยมาได้แม่นบ่มันต้องเงินลาวและสูงกว่า
โดย สิบพัน
เออ เออแม่นแล้ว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 
สิบพัน เวียด
เงินเวียดแปดสิบเนาะมาได้เงินลาวเจ็ดสิบป่ะแม่นแล้วแม่นแล้วพอเงินลาวสูงกว่าเนาะ
อืม โดย
เอออืมได้หยังสู่ครอบครัวกินมาเนี่ย
เฮาซื้อปลาอยู่เวียด
ซื้อปลาเวียดมา
โดย
อืมนี่ขนมนะบ่าวมาให้มาให้น้องกินนำเด้อ
โดย
โดย
เออเอาขนมมาให้น้องกินเด้อเอาเนี่ยปันกันเอาปันกันอะให้ปันน้องเด้อ
ใจเด้อ
โดย
โดย
ขนมพี่น้องเอ้ยเอาไปทงใหญ่เลย <laughs> เออไปหาอยู่ไสมาจากโมงหน่อไม้
เฮาไปหาแต่เช้าเด้
อืม มาอยู่นำครอบครัวแล้วก็พูดแม่ก็ท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นล่ะ
ได้
โอ้ยเป็นจั่งใดมาอยู่พี่ล่ะ จิตใจเนาะเริ่มปกติแล้วบ่
โดยคือติดเลย
อืมอืมๆสู้ๆไปแหล้วน้องเนาะอืมก็มีแต่เบิ่งครอบครัวเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งแล้วบาดนี้เด้อ
โดย
เออสาวเฮือนก็มาแล้วเนาะใส่
โดย
โดย
พาไปเบิ่งเด้อเบิ่งหาพี่พี่สองไอ้น้องเจ้า โอ้เสาเฮือนเสาซ่านก็มาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยอืมจักเสานี่น้องยายนับเบิ่งนับเป็นอยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
เก้าเสา
โดย
ตัวปูนได้ซะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
<laughs> ครบบ่
ผู้นั้น
เก้าเสาบ่เอ
เก้า
อเก้าเสาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ทางอาจารย์ลาวเพิ่นมีแจ้งหยังเติมแหน่น้องน้องวาย
บ่มี มีแต่เสากับตีน
มีเสาส่ำนี้กับดินส่ำนี้อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะสิปลูกเรือนได้บ่สบายเนาะ
รู้จักแหละ
อืม แต่แต่เสากับตีนเสาก่อน ยังมีไม้เส้นไม้ขาวไม้คือเนาะ
โดย
อืมก็
ยังลายอยู่
ยังหลายบ่
โดย
โอ้ยเนาะยังหลายหลายเสือเพื่อสิแล้วเรือนหลังหนึ่งเนาะ
โดย
ซื้อไม้นี่ก็บ่ต่ำกว่า20กว่าล้านพี่น้องเนาะอ่าจั่งสิครบ20กว่าล้าน ค่าสร้างอีกไล่15หรือ20ล้านก็40ล้านแหละค่าหลังคาอีกก็10ล้าน
แม่น
50ล้านบ่ต่ำกว่า50ล้านเนาะ
โดย
ยังบ่ไล่บานประตงประตูพี่น้องเอ้ยเนาะไล่ประมาณ5-60ล้านเรือนหลังหนึ่ง ที่จะซื้อมาอีกพี่น้องเอ้ยอ่าสร้างนี่ถ้าว่ามีไม้มีหยังแล้วก็มีเงินค่าสร้างนี่น้องว่าสิเอาสร้างทางใด
บ่มีสิเอาสร้างบ่คนที่เฮ็ดเรือน
บ่รู้เนาะ แม่น
ก็ว่าอยากได้เรือนแบบน้องไม้เด้
อืมอยากได้เรือนแบบน้องมาน้องทาย
แม่น
แต่ว่าสร้างเฮ็ดเรือนนี่ก็แล้วแต่ทีมงานจะจัดหาเนาะ
โดย
โดย
อืมงามบ่เรือนน้องทายน้องไม้
งาม
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
เห็น
เห็นตอนใด
ข้อยไปมื้อนั้นเลยข้อยเบิ่งไปหาหน่อไม้เด้ข้อยเห็นงาม
เออไปหาน้องไม้ทางนั้นเนาะ
โดย
อืมบ่มักบ่ซะแบบเรือนน่ะสาวแซ่
เรือนแบบว่าซาวแซแบบว่า มันคือฝนตกแล้วมันเปียกหมดเลย
อ่ามันพระเข้าเนาะ
โดย
อืมๆๆเห็นเป็นทรง modern ได้เพียงโซลาจะแบบนั้น
แบบเรือนพอตู้เจ็ดเจ็ดปีเนี่ยมันบ่เปียกปานใดก็งามแน่นั้น
อาเอาแบบเรือนน้องคาน้องม้างามเนาะคนก็บ่พะปานใดพี่น้องเอ้ยน้องยายได้เอาแบบใดน้องยาย
โดย เอาไปเพื่อนน้องมานแหละ
บ่
โดย
อืมชื่อว่าปลุกนี่สิปลุกอยู่บ่อนใดบัดนี้
บ่
ปลูกวันนี้แหละ
ปลุกอยู่บ่อนนี้เนาะม้างเรือนหลังเก่าออกเนาะ
โดย
โดย
อาม้างเรือนตัวเก่าออก แต่ก็เฮ็ดจั่งใดยังบ่พอเนาะยังหลายอยู่
โดย
หาหน่อไม้ขายเอาเนาะ
โดย
อ่าขายเทื่อละ5,000 10,000เก็บไว้
โดย
<laughs> สิพออยู่บ่สิได้อยู่บ่ขายหน่อไม้หาหน่อไม้ขาย
บ่
เพื่อสิได้เรือนหลังหนึ่งเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็เบิ่งต่อไปลูกเด้อทางน้าบ่าวก็อยากให้ซุมเจ้าได้มีหั้นแหละเนาะตั้งแต่สมัยอ่ามาพบพ้อซุมเจ้าแรกพู้นล่ะอยากเฮ็ดเรือนให้ชานให้ก็ยังบ่มีบุญวาสนาเนาะ
โดย
เราก็แข่งหยังแข่งได้พี่น้องเนาะแข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้เดะเนาะอิงตามเนาะเราก็ต้องบ่คองบ่คอยเด้อบ่ต้องคอยเด้ยามใดเด้เพิ่นจะมาเฮ็ดเรือนให้บ่ต้องคอยเด้อมีแต่พากันหากินหาอยู่หากินปกติเจ้าหั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
ถ้าว่าเรายังคองคอยบุญวาสนานี่เราสิถ้ามันบ่ได้เราสิเมื่อย
โดย
เราสิเสียความรู้สึกเนาะอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดช่วยได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วเพิ่นมีเสา มีตีนเสาก็ดีแล้วหั้นนะให้คิดแบบนี้
คันเราเงินเราเองหาส่ำนี้ยากเด้
อืมเพื่อสิได้เสาเสาหนึ่งก็เสาหนึ่ง600,000อ่ามันก็หลายล้านล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็เกือบห้าหกล้านล่ะเอาเสาตีนเสาอีกอ่าหลายอย่างเนาะอืม <laughs> น้องยายแหล้วพี่น้อง FC ถามหาหลายน้องยายเนาะเสียงแจ้วแจ้วป้าลุงก็ถามหาอยู่อ่าบอกป้าลุงเบิ่งหาป้าลุงคิดฮอดน้องยายอยู่บ่สิถามเบิ่งถามป้าลุงเบิ่งฮะว่านำป้าลุงป้าลุงนั่งเบิ่งอยู่นี่ถามเบิ่งครับป้าลุงเอ้ยว่าสิ
ปะลุงเอ้ย
คิดฮอดน้องยายอยู่บ่สิ
กินข้าวน้องยายชิบ่
โอ้ยพี่น้องเนาะจักปีแล้วน้องยายนี่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เด้อ
อ๋อโตน้อยๆแท้นี่สิบเอ็ดก็ได้ซ้ำลูกว่าบุญเก้าปีนี่ใหญ่กว่านี้แล้ว <laughs> อืมคือว่าอาหารการกินทางนี้เพียงมีแต่หน่อไม้เนาะ
โดย
อ่านอกจากหน่อไม้นี่กินหยังอีกแหน่
ผัก
บ่ได้มีหยัง
อืมผัก
มีแต่ผัก
และแต่ไปซ่อน
จำแจ่ว
ผู้เดียว
ป้า
อืมผักจำแจ่วช่วงนี้ก็บ่มีคนคอยรับจ้างนี่เนาะ
บ่มี
นอกจากยามคนมันเนาะ
โดย
โดย
อืมซุมเจ้าก็มีบ่สวนมันสวนหยัง
ส่วนเดียว
ปีหนึ่งขายได้เท่าใด
ได้แต่เจ็ดล้าน
อืมค่าจ้าง อ่าฟอร์ดินต่างหากเนาะ
อืม
ฟอร์ดินแต่ละปีจะจ้างเท่าใด
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเนาะ
ก็จ้างแต่ดินแหละ เขาก็ไปรถไปเอา
อืม
ก็เฮายังจ้างอีก
เอารถไปเอาอีกเขาก็จ้างมันอีก
โดย
อืมบัดคือคนคนคนยังนี่ขอขอแรงเขาเนาะ
โดย
โดย
เขาไปส่งแรงอืมมีเบิดแล้วบ่มี
ขอให้
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เบิดแล้วโอ้
โดย
ยบุญบ่ได้มาให้ซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าเด้อ
โดย
มารอบหน้าพู้นแหละรอบนี้มื้ออื่นมาบุญสิกลับแล้ว
โดย
อ่าเราก็ขึ้นมาได้สองสามมื้อแล้วสิเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นสิมีบุญนะ บุญห่อข้าว
บ่ลาวคือกันบ่ลาวถามว่าคนค่อยมื้อวันที่25นี่ค่อยสิเมื่อเมื่อบุญเด้
แม่นเมื่อบ่ว่าบุญอ่า เป็นคนแถวลาวลุ่มเพิ่นไปวัดไปวาเบิดเนาะ
โดย
เฮ็ดห่อข้าวต้มห่อพาข้าวพาน้ำลงวัด
โดย
อืมพู้นแหละขึ้นมารอบหน้าสิหาแนวมาต้อนใหม่เด้อ
โดย
อืมรอบนี้ก็หากินหน่อไม้ไปก่อน
โดย
ฝนยังรั่วใช่อยู่บ่ฝนน่ะฮะ
ยังหัวอยู่
เออทางตกก็เปื้อนซ้ำพี่น้องพี่เนาะโอ้ยรถเบาลาวลงมาคาอย่างนี้บ่
โดย
เออโอ้ย
สองเทื่อเลยเลยว่าลาวไปหาข้อยแต่บ่เห็นข้อยก็ไปขายหน่อไม้
อืมมาจากมายามแลงเนาะ
โดย
โดย
ยามมื้อเช้านั่นไปหา
เราไปแต่หนึ่งโมง
อืม
ข้อยก็บ่เมื่อส่ำนั้นเมื่อแต่สามโมงสี่โมง
ตอนเช้าน่ะไปหาหน่อไม้
โดย
โดย
ตอนบ่ายน่ะไปหาขาย
โดย
อยู่เวียดพู้นบ่
โดย
โดย
ไปฮอดชายแดนพู้นข้ามไปชายแดนไปอีกบ่
ข้ามชายแดนเด้
อืมมีทางรถจักรไปอีกบ่
โดย ทางรถจักรทางก็แบบนี้แหละ
อืม เออ ทางแบบนี้เลย
โดยมันยากเด้
โดย
คนขายหลายว่าซั่นเนาะอยากไปเบิ่งเด้เนาะ
หลาย
หลายคน
หลายบ่
ม่วนเนี่ยไปอยู่เวียด
บ่เอออยากลองไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะโหบ่เคยไปจักเทื่อไปฮอดแต่ชายแดนนี่กลับมาเออ
เขาขายอยู่เวียดอู้ม่วนม่วนนี่
อืม
เขาขายของในของกินเต็ม
บ่
นี่
โดย
เออ
อีหยังก็มีหมด
เออแต่ว่าเขาขายเป็นเงินดงหมดบ่
โดย
อืมเงิน
เงินลาวก็เอา
อ๋อเราไปขายเงินลาวเพิ่นก็เอาบ่
โดย
เออน้องยายไปเคยไปบ่
เคยไป
เออไปเนาะไปนำเอื้อยอยู่เนาะ
โดย
โดย
ไปขายดอกไม้เว้าเวียดเป็นอยู่บ่ลูก
อือฮึ
ฮะ
แล้วบ่เป็นดอก
เจ้าว่าเป็นบ่
เคยเป็นได้เดียวแหละ
เป็นเป็นคำใดแหน่
เป็นว่าเราว่านี่นี่เมื่อยอื้อหือเขาเอิ้นบ่เป็นดอก
เมื่ออิหยัง
แต่แบบ
หมวยลำ
เราว่าเมื่อยเมื่อยมังแน่
มังหน่อไม้นี่
โดย
โดย
หน่อไม้นี่เมื่อย
หมวยบัง
หน่อไม้นี่คนเวียดเอิ้นว่ามัง
มังเนาะ
โดย
โดย
อ่าคนเวียดเอิ้นหน่อไม้เนี่ยมัง
โดย
โดย
เห็นเขาเอิ้นว่ามักปีเด้บักจุ้ย
หมักปี
โดย
อิหยังคือหมักปี
มักปีกล้วยเด้
เออปีกล้วยน่ะ
โดย
จ๊วย
จุ้ยแล้วก็กล้วยเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นหยัง
มัง เออได้แต่ภาษาเวียดก็คือ ได้ที่เขาเอิ้นยกตัวอย่างหน่อไม้ปีกล้วยเนาะจะรู้นะสิ่งที่เอาไปขายว่าง่ายซะเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวไปขายเพิ่นรับรู้อยู่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักมื้อเนาะมีโอกาสสินำน้องหวายน้องยายไปเวียดพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นค้าขาย อยู่เวียดเป็นแบบใดเนาะ
โดย
โดย
อยากถ่ายให้พี่น้องให้ป้าลุงได้รับได้ชมเนาะ
โดย
มีโอกาสก่อนจะสิไปพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามื้ออื่นสิพากันกลับแล้ว เมื่อบ้านมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าก่อน ยังบ่ได้ไปเล่นนำสาวแซ่บ่
บ่
บ่
อืมเมื่อวานตอนเมื่อวาน2-3มื้อขึ้นหลังข้อยไปแปลงไดน้ำให้เลา
โดย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อืมเอามาแปลงอยู่บ้านพู้นเอามาแปลง
ข้อยเห็นเจ้าหมูแปงหมูแปงอยู่บ้านน้องแซเด้
อาไปเห็นอยู่ไส
เห็นอยู่ในโทรศัพท์
บ่
โดย
เออได้แล้วบัดนี้มื้ออาบน้ำอยู่พู้นเด้อ
บ่
มันไกลบ่
โดย
เออเพิ่นก็มีทั้งเอื้อยเอื้อยเวียดบ่ป้าเจ้านั่นเนาะ
โดย
เออป้าไปอยู่นำพี่น้องปู่ป้าก็ถูกไล่หนีลูกชายไล่หนีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ย ลูกชายแท้ไล่แม่เจ้าของหนีเป็นเจ้าเจ้าสิไล่แม่หนีอยู่บ่
บ่
เป็นหยัง
เขาบ่ฮู้เด้เฮาเป็นผู้หญิงเด้ได้บ่ผู้ชายเขาได้เมียแล้วเขาก็ปะแม่
บ่ให้ไล่
อื ม
ต่างผู้ชายผู้ชายก็อยากปะผู้ชายก็บ่อยาก
แล้วแต่คนเนาะ
อืม
โดย
ผู้ชายนี่บ่มีหัวใจเนาะ
โดย
มันแล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่คนของการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็มี คนเรามันบ่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเราบ่เป็นลูก
โดย
พ่อแม่บุญมีบุญคุณกับเราหลายเนาะ
โดย
อ่าก็เลี้ยง
ตอนป้าเฮาอยู่นำลาวในป้าข้อยก็ลำบากก็เลยป้าข้อยลำบากแล้วก็นี่อยู่เฮือนนาแซเด้
อืม
มันป้าข้อยบ่ได้ทุกข์วันนั้น เอาหลานได้ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ดีก็
อืม
ป้าข้อยอยู่
อืม อืม คนที่ไล่เลาหนีน่ะ ผู้เลาได้มีลูกแฝดสองคนน่ะบ่
โดย
โดย
ที่ไปออกลูกอยู่โรงหมอน่ะบ่
โดย
โดย
อ๋อตอนนี้เลามีลูกบ่เนาะ ยังบ่รู้
ผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่ง
มีแล้วบ่
โดย
ตั้งแต่ลูกเลาเสียสองคนน่ะมีอีกแล้วบ่
บ่มี
บ่
มีแต่ผู้เดียวนั่น
เออ อ๋ออืมๆเข้าไปนี่อะเนาะ
โดย
บ้านตาแห่เนาะ
โดย
เข้าไปในนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่บ้านที่ว่าเอื้อยน้องแชถูกอ่าเรือนที่เอื้อยน้องแชอยู่ที่เวลาถูกลูกเจ้าของลูกตัวเองไล่หนีพี่น้องไล่ออกจากเรือน เพราะว่า อ่า ถ้าว่าแม่เฒ่าแม่ย่าอยู่เรือน ลูกไผบ่อยู่เรือนประมาณนั้นเนาะ
โดย
เออก็เลยเพิ่นก็เลยเลือกเมียเนาะบ่เลือกแม่พี่น้องโอ้ยยากยากอ้าอยู่นำกันบ่ได้ลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะอืมมาจั่งใดก็แล้วแต่เราก็บ่เป็นตัวอย่างเด้อ
โดย
อ่าถึงเจ้าสิมีผัวมาอยู่เรือนเราก็ต้องรักพ่อรักแม่คือเก่าเอาพ่อแม่ไว้ก่อนเนาะเพื่อเพิ่นสิเลี้ยงเราใหญ่เด้เนาะลำบากซ้ำ
โดย
<laughs> เออไปซั้นนะบ่าวเมือปะก่อนเด้อซั้นเด้อ
สบายด
โดยสีบายดีเออขอบใจป้าลุงแหน่ขอบใจเด้อป้าลุง
ขอบ ขอบใจเด้อป้าลุง
เออที่คิดฮอดน้องยาย
ที่คิดฮอดน้องยาย
เออให้ป้าลุงอยู่ดีมีแรง
ให้ป้าลุงอยู่ดีมีแรง
อืมสาธุ
สาธุ
เออเป็นคนดีอะจ้ะเด้อ
โดย
เอออดเอาเนาะอดออมเอาเด้อฟังต่อไปพี่น้องอะเนาะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยทางครอบครัวน้องเพิ่นเพิ่นฮอดได้ส่ำใดเนาะ
โดย โดย
ติดตามลุ้นเบิ่งนำกัน แต่ว่าบ่บุญบอกไว้โลดเด้อบ่ต้องท่าบ่ต้องคอยเด้อ
โดย
อ่าบ่แม่นโอ้ท่าคอยแบบย้านเพิ่นอ่าเผื่อผู้ใหญ่เพิ่นจะมาเฮ็ดช่วยบางเทื่อมันบ่ได้นะเราเสียความรู้สึกเราบ่ต้องเราบ่ต้องท่าอะไรเนาะเราเฮ็ดกินปกติเราหามาซ่อมแซมไปเรือนชานก็เนาะ
โดย โดย
อ่าบางเทื่อมันบ่ได้เด้เราบ่ต้องคอยหวังบุญวาสนาเนาะ
โดย
อืมๆๆไปบ๊ายบาย
โดย
<laughs> บ๊ายบายเออโอ้ยไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเนาะคุณก็มาเยี่ยมมายามทางครอบครัวน้องยายน้องหวายพี่น้องก็มาให้กำลังใจน้องๆเพิ่นเนาะอ่ามาให้กำลังใจมาบอกน้องเพิ่นย้านน้องเพิ่นคองคอยอ่าทางทีมงานที่มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้พี่น้องเนาะบางเทื่อให้น้องเพิ่นเข้าใจแบบนั้นเนาะเห็นเสาเห็นตีนเสาแล้วต้องได้เรือนได้ชานพี่น้องเอ้ยเนาะอยากจะอธิบายให้น้องเพิ่นเข้าใจนำแหน่ย้านน้องเพิ่น อ่าคิดหวังให้ยิ่งคิดยิ่งจะหยังก็พี่น้องเพิ่นว่าให้ความหวังเนาะอย่างว่าน้องเพิ่นมีความหวังหลายหั้นนะพี่น้องน้องเทื่อมันเว้าบ่ได้แหล้วพี่น้องเนาะมันก็ขอมาหลายเคสแล้ว มีแต่เสาข้างเกเรเรือนเสาตั้งโจโก้เรือนบ่แล้วก็มีหลายเด้อพี่น้องเนาะก็ขึ้นอยู่บุญบุญวาสนาของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า มันก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราก็ปกติพี่น้องก็ทุกๆคนเนาะต้องทำมาหากิน เพื่อจะได้เงินทุกบาททุกกีบทุกดอลมานี่ยากลำบากหลายพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามันต้องใช้เวลาเนาะเพราะว่าทุกคนมนุษย์เราต้องมีครอบครัวให้เลี้ยงหรือว่าเลี้ยงตนเองพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็เลยมาบอกน้องเพิ่นย้านน้องเพิ่นเข้าใจผิดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอ่ะโอเค พี่น้องเอ้ยเนาะผมก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนพบกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกท่านที่เข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจครับพระบุญเนาะมาให้กำลังใจน้องยายน้องหวายพี่น้องในครอบครัวของกันเนาะโดยจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เนาะหาติเตือนถ้าว่ามันบ่ถูกต้องหม้องใดเนาะว่าจาใดบุญบ่บ่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย。